สวัสดีครับ สายป่วน Family สวัสดีครับ วันนี้น้องภูมิมานั่งซาเล้งชมวิว <laughs> เด็กๆมาขี่ซาเล้งอ้อมหมู่บ้านครับผม โอ้ไปเร็วจังเลย ชมวิวรอบหมู่บ้านครับ ทุ่งนาข้าวสวยงามมากเลย อ้าว พี่ฟ้าจะพาลงคลองแล้วครับซาเล้ง อืม
เร็วๆมาขับด้วยขับเร็วๆอย่าขับแรงขับผมว่าขับแรงไม่ใช่ที่ขับแรง
น้องภูมิชอบนั่งซาเล้งมากเลย
น้อง
มีน้องนั่งด้วยเหรอ นั่งกับน้องอะไรครับ น้อง ไอรินหรือเปล่า ใช่ไหมโอ้โห น้องไอริน พี่ฟาส ปั่นสามล้อซาเล้งเก่งมาก น้องภูมิชอบนั่งซาเล้งครับ พาปั่นอ้อมหมู่บ้านเลย
ไปดิบ้า
<laughs> ขึ้นโนนเหรอ <laughs> ขึ้นโนนเริ่มจะเริ่มจะอืดแล้วครับ พี่ฟาสเรา <laughs> พี่โอช่วยดึง โอ้เอาสิ่งแล้ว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  <laughs> สิ่งแล้วพี่ฟาสเราสิ่งแล้วครับ ปั่นอ้อมหมู่บ้านเลยครับ โอ้ใกล้จะถึงแล้ว
มาแล้วฟักเร็ว
นู่น แม่น้องภูมินั่งรออยู่นู่น ถึงแล้วครับ เดอะแก๊ง น้องภูมิมาเข้าแก๊ง
ฝนฝนแค่ตก
เดอะแก๊งครับผม อ้าวเข้าแล้วเข้าจอดที่แล้วครับน้องภูมิให้น้องลงก่อนไหม
ให้เรามาไอ้ไหนไม่เป็นไรเดี๋ยวลงเอา
น้องภูมิลงก่อน ลงก่อนเลย เออ เออผ่านอ้อมหมู่บ้านเลยครับ
น้อง น้อง
พี่ฟาดเก่งมากเลยพาปั่นอ้อมหมู่บ้าน
น้องมาน้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์สายป่วน Family ด้วยนะครับ น้องภูมิชอบขี่ซาเล้งมากเลยครับ พี่ฟาดปั่นเหนื่อยละ พี่ส้มโอเข็นแทน <laughs> ภูมิ <laughs> ผมชอบขี่ซาเล้งมากเลย ดูหน้าน้องภูมิ <laughs> ชอบขี่ซาเล้งมากครับ
ฟัดขี่ได้ไหมคนเดียว ไม่ได้ไม่ได้
ขี่ซาเล้งชมบรรยากาศรอบหมู่บ้านครับผม ทุ่งนาข้าวสวยงามมากเลย
ทางไหน ทางนู้น ไปทางเดิม
ชมบรรยากาศครับ อันนี้อากาศดีมากครับไม่แดด อะไรนะลูก
น้องน้อง น้องไหน
น้องไม่มาด้วยครับ น้องไอรินลงแล้ว
น้อง น้อง อีกก้อน
<laughs>
ขี่ขี่ใช่ไหม ขี่ด้วย ขาบุกละ มาเอาขาตกเนี่ยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เอาขาขึ้นแบบนี้เอาขาขึ้นยกขึ้นนะ
พี่ฟาดขาลาก <laughs> ฟาดปั่นเหนื่อยแล้วก็อยากนั่งมั่งครับ สนุกไหมน้องภูมิ สนุก <laughs> สนุกแล้วเจ้าของนั่งเฉย ไม่ได้ปั่นเลย ภูมิปั่นยังไม่เป็น
ลากให้
อ๋อ พี่ให้พี่เข็นให้ พี่โอเข็น ภูมิปั่นไม่เป็นนั่งอย่างเดียว <laughs> ขี่ซาเล้งอ้อมหมู่บ้านเลยครับ ภูมินั่งอย่างเดียวก็สบายแล้ว นี่ส้มโอเข็นเหนื่อยละ <laughs> ภูมิดูไฟไหม้ปิ้งไก่ <laughs> อ่า <laughs> ตกหลุมครับผม <laughs> จับรถแน่นเลยครับน้องภูมิ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วครับ รถน้องภูมิจอดอยู่นู่น
ข้างไหนจะเป็นข้าง
ถึงแล้ว <laughs> มีส้มโอเหนื่อยแล้ว เข้าบ้านแล้วครับ อ่า ลงแล้วครับผม <laughs> อะไรอีกลูก เอาลูกออกบอลเหรอ เดี๋ยวพ่อเอาให้นะครับ บ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ